โอ้ย1 วันพันสตอรี่
ฮัลโหลค่ะ กินข้าวแล้วค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ ค่ะค่ะ
ใครโทรมาวะมึง
คุณคุยอะ
คนคุยเออ
อืม
เอาเหอะแล้วคืนนี้จะไปด้วยกันไหม
ไปไป
ดีละ
ฮัลโหลค่ะ อุ้ยกินแล้วค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ อืมรักเหมือนกันนะ อืมที่น่ารักค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ใครอยู่วะมึงเมื่อกี้มึงก็พูดแบบนี้
คนคุยมึง
คนคุยทำไมคุยหลายคนจังวะ
มึง คุยทีละคนค่ะถ้าคุยหลายคนเขาเรียกว่าประชุมเนาะ อันนี้คือคุยทีละคนค่ะ
ทีละคน
ค่ะ
อ่ะจ้ะแม่คนดี คุยทีละคน